มาพากย์มวยปล้ำ WWE เอ็กสตรีมรูล 2009 เอจพบกับเจฟ ฮาร์ดี้ ศึกไต่บันไดนะครับ ชิงแชมป์โลก World Heavyweight Championship นะฮะ เอาละครับ เอจก็เริ่มมาเข่าใส่เจฟ ต่อยเจฟ เวียง เจฟหลบได้ ปั๊ม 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 เจฟพาเอจไป6 turnbuckle มาอีก โขกอีก โขกอีก กระทืบ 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 ยังไม่หนำใจ จับสแลมกลางเวที ทิ้งขา มา เอดเข่าใส่ จามด้วยศอก ล้มไปเลย เอ็ดยังเจ็บอยู่ ลากหัวขึ้นมานี่ มานี่ อัดกับ turnbuckle Spear Spear จับดึงผมขึ้นมา เอาละครับ DDT Execution ไม่ได้ เอส แก้ จับ ฟาดพื้น เอ็ดนอนเลย เจ๊บอก อันนี้มันมีบันไดนี่อันนี้มันบันได บันไดก็เกะกะเหลือเกิน วางไปก่อน จัดเรียง ตัวนี้แหละ แจม เอาบันไดขึ้นไป ถีบบันไดเอ็ดเจ็บ โอ้ยหงายท้องเลย โอ้ย เอ็ดผลักบันไดไปก่อน เคลียร์ก่อน โอ้เมื่อกี้เจ็บ เอาเลยครับ เอ็ดวางบันไดไว้ก่อน เจ๊ปั๊มครับผม เจฟฮาร์ดี้ ทุบหลัง ทุบหลัง ทุบคอ ได้ข่าวว่าเจ็บคอ เวียง reverse เจฟ ล็อกเชือก เสย ฟาดกับบันได โอ้ เจ็บ โอ้ย เจ็บหน้าอกเลย โอ้ย โอเอ็ด เจ็บ อ้าย โอ้ย เจฟ นอนอยู่งี้ดิ นี่มันแมตช์บันได มาเอาบันไดมานี่ก่อน ฟาดบันไดโอ้โหเจ็บ จี๊ด อะไรครับวาง ว่างๆปีนเลยเอาแชมป์เลยง่ายๆเอาเอ็ดฟาดบันไดจะรีบไปไหน เพิ่งเริ่มแมตช์ ไอ้เจ็บโดนต่อยจะรีบไปไหนหรอ เอ็ด จับเหวี่ยงเข้าเชือก เสยเจ็บโอ้ย โอ้ย โอ้ย เจฟจะปีนบันไดครับเมื่อกี้ แต่ว่า เสียหลักนะครับเสียหลัก <laughs> นะครับเหยียบผิดนะครับโอ้ยลงผิดรอบนี้เจ็บหนักเลย เหวี่ยงปั๊บเจฟจะขึ้นบันไดโอ้ล้มครับผมโอ้โห โอ้ถ้าฟาดปกตินี่อาจจะเจ็บประมาณหนึ่งนะครับแต่นี่คือ เหมือนกับขึ้นผิดนะฮะ เอาแล้วครับเอ็ด บันไดเมื่อกี้ไม่ปลอดภัย <laughs> บันไดเมื่อกี้ไม่ปลอดภัย เอาครับวางบันไดไว้ละจัดเรียงเรียบร้อย เจฟต่อยเอ็ดต่อยเจฟ เอ็ดเหวี่ยงเจฟอัดบันไดโอ้ย โอ้ยโอ้ยสุดเลย เอาละครับเอาวางไว้อีกข้างหนึ่งบ้าง มานี่ มานี่ โขกกับบันไดโขกกับบันไดนี่ พิงไว้พิงไว้ เอ็ดตั้งท่าพุ่งสปีโอยเต็มบันได โอ้ยหน้าทิ่มหน้าทิ่ม สุดก่อน <laughs> โอ้ยเข้าผิด เจฟบอก อ้าวบันได ตัวนี้ดี เอาวางไว้วางไว้เอ็ดทำไง เอาไปวางไว้มุมเชือก นั่งไว้นั่งไว้ท่าดีท่าดี บังหน้าไว้หน่อยเผื่ออายเผื่ออาย ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ย โอ้ยเอ็ดสุดเลย ซึม โอ้ย โอ้ย นอนกองเลยครับเอ็ด วางไว้ที่มุมเดิมแหละมุมนี้ โอเค ลากคอมา อัดกับบันไดอัดกับบันได เอาละครับเจ็บถีบโอ้ยขาเดิม โอ้ยเมื่อกี้ก็เจ็บขานี้ครับ โอ้ย อันนี้ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ โอ้ยบันได ทับครับ โอ้ยเจ็บขาเดี้ยงเลย โอ้ยเจ็บยืนไม่ไหวละ มานี่มานี่มานี่นอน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  ปวดขาเหรอ ปวดขาเหรอฮะ นี่แผนโบราณ อ้ายเจ็บบอกเจ็บ เอาละครับมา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 ถ้าเจ็บขาข้างเดียวไม่ได้ มันต้อง ขัดขาต้องเจ็บสองข้างครับผม ชาร์คชูสเตอร์ อ้อยเจ็บเจ็บเจ็บปวดอ้อย ไม่ได้ครับอันนี้มันแมตไต่บันไดมันตบพื้นยอมแพ้ไม่ได้ เออใช่เอ็ดบอกลืมไป ไม่ได้ดีกว่า เอาแชมป์ต้องปีน บันได เอ๊ะทำไงกับมันต่อดีแน่ จะทำยังไง มานี่ก่อน มานี่ก่อนเจฟ ไปนู่นก่อนไป <laughs> โอ้ยเจฟบอกเจ็บ เอาละครับทางสะดวกแล้วเอช จะได้แชมป์เลยหรือเปล่าเนี่ย จะรีบไปไหนเอช ตั้งเอียงไปหรือเปล่า ตาเขไม่ได้เอด เอดปีนบันได เอาละครับเจฟฮาร์ดี้ขึ้นมาเชือกถีบโอ้ยเอ็ดล่วง <laughs> โอ้ย โอ้ยเอ็ดตกบันได โอ้ย แต่เจฟก็ยังเหมือนจะยังเจ็บขาซ้ายอยู่ครับผม ดูจังหวะนี้ครับ ถีบไปล่วงเลยฮะ <laughs> เหมือนคนตกบันได ปกติก็ปีนยากอยู่แล้วครับ แต่นี่คือเจอ เจฟกลั่นแกล้งครับ <laughs> โอ้เจ็บเลย โอ้เจฟยังเดี้ยงอยู่ครับ โอ้ยเดินกระเพกทำไงเนี่ย อ้าว อะไรนะเจฟ วางผิดวิธีเปล่ามันจะปีนยังไงเนี่ย เอาวางเชือกอ่ะจะทำอะไรต่อครับ เอาบันไดบันไดบันไดอย่าวางนั้นอย่าวางงั้น มุมนี้โอเคกว่า ทำอะไรครับเนี่ย ล็อกคอ จับ ยก ฟาดกับบันไดโอ้ย โอ้ยมันโดนแซนด์วิชซ้ายขวาครับ โอ้ยสี่ข้างพังพอดี โอ้ยเอ็ดบอกโอ้ยไตมีปัญหา <laughs> อย่าฟาดอย่างนี้ครับ ซี่โครงมีปัญหาครับ <laughs> ไตไม่ได้มีปัญหาแต่ซี่โครงมีปัญหาครับ เจ๊บอก มีบันไดเยอะเราก็ต้องใช้มันคุ้มค่า เอาคุณไปก่อน อย่าพึ่งรีบอย่าพึ่งรีบ โอ้ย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  โอ้ยอันนี้เจ็บอันนี้ทางจะเจ็บจริงครับผม เดินกระเพกแบบนี้เฮ้ยบันไดตัวนี้ยาวว่ะ วาง กลางก่อนกลางก่อนกลางก่อน แต่ว่ามันจะดึงยังไงเนี่ย Twist of Fate นะครับ ล่วงเลย เอาละครับเอ๊ะ มันสูงกว่าเชือกแน่ มันสูงกว่ามุมหรือเปล่า เอ๊ะอ๋อ มาแล้วครับผม ท่าไม้ตายของเจฟฮาร์ดี้ Swanton Bomb อ๋อ ไม่ได้ครับเอ็ดบอกเอ้ยอย่า งั้นก็เอาแชมป์ซะเลยโหน เอาเฮ้ย เอ็ดบอกเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลงมาก่อนฟาดกับบันไดครับโอ้ยเจฟบอก โอ้ย โอ้ยยังไม่หายเลย โอ้ย ทุบเข่าเลยครับ อันนี้เจ็บหนักมาก ดูจังหวะนี้ครับ โหนเชือกครับ เอ็ดบอกเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ดึงมาก่อนดึงมาก่อน โอ้ยฟาดกับบันไดเลย เอาละครับรอบนี้เอ็ดทำอะไรบ้างครับ เฮ้ยบันไดสูงดีเว้ย มีอะไรทำ จะทำอะไร เอ็ด ยังเซอยู่ยังเจ็บอยู่ ยังเจ็บสี่ข้าง เอายังไงต่อ เอ็ดต่อยเจฟก่อน โอ้ย โอ้ย เวียงเจฟ reverse ฟาดกับบันได ฟาดกับบันได เจฟบอก ปีนแล้วแล้วปีนไปทำอะไร Whisper in the Wind นะผม <laughs> อ๋อ adapt ไปหลายอย่างเว้ย บันไดนี่เจฟชอบนะครับเจฟชอบ เอาละครับ คุยอะไรกรรมการ ไม่ได้คุย Whisper in the Wind ล่วงเลย เอาละครับ แมตช์บันไดก็ต้องมีบันไดหลายๆอัน เอาขึ้นไปอีก บันไดอันนี้ตัวเล็กครับ แต่ว่าก็น่าจะพอดีสำหรับการไต่เอาแชมป์ฮะ แต่ว่าตั้งไม่ตรงครับเจฟ เอาละครับ เสริมแรงโค้ดไลน์ล่วงไปทั้งคู่ครับ เอ็ดคานไปไหนครับเนี่ย คนโค้ดไลน์ไม่ตื่นนะครับตื่นมาแล้วครับ เอ็ดทีบโอ้โห ล่วงเลย เอ็ดเอ๊ะทำอะไร มีบันไดหลายตัวเหลือเกิน เอาละครับ เอ็ด โอ้โหบันไดนี้ยาวใช้ได้เว้ยเฮ้ยออกไปคุณดู เดี๋ยวก็เจ็บตัว คานลอดบันไดมาก่อน เอ๊ะ เจฟจะทำอะไรครับเนี่ย เอาละครับ เอ็ด เอ็ดคิวชั่นโอ้ย โอ้ยไม่ได้ครับไม่ได้เจฟเห็นอยู่เจฟต่อยสีข้าง ฟาดกับที่กั้นคนดูหลบไปหลบไปเดี๋ยวเจ็บตัว หลบไปตากล้องหลบไปกรรมการ หลบไป ฟาดเอ็ดก่อนทีนึงล่วงไปล่วงไป โอ้ย เอ็ดนั่งเลย โอ้ยไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน ไปนู่นก่อน เจฟ เหวี่ยง reverse เจฟอัดกับบันไดเหล็กโอ้ย เจฟบอกว้ายโอ้ยโอ้ย เอาเลยครับบันไดเหล็กวาง โอ้ยโอ้โหจะ ทับขาตัวเอง เอสเหวี่ยงอัดกับที่กั้นคนดู เอสเซ เอาละครับบันไดเหล็กอันเล็กครับ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเจฟ นี่เนี่ยโอ้ย โอ้ย เจาะยาง โดนแน่ไงเอาอีกถอกหนึ่ง เฮ้ยบันไดตัวนี้มีอะไรวะเนี่ย มา วางไว้วางไว้ เอาละครับ ขึ้นมานี่แน่ โอ้ย <laughs> โอ้ย เพลินดีเพลินดี เอาละครับคานไปไหน คานไปไหนเรา นี่เป็นคนจัดไว้ไม่ใช่เหรอ ไปนอน เอาละครับเจฟถอดเสื้อแล้ว จับ บันไดตั้งSwanton Bomb ก็คงไม่น่าจะใช่ นอนคว่ำแบบนี้ แต่ว่าตั้งไกลไปหรือเปล่าเนี่ย ฮาดีขอเสียงหน่อย เอาละครับ อ้าวเอ็ดขึ้นมา ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วเด้อต่อยกับ ต่อยเจฟต่อย เอ็ดเจฟต่อย โอ้ยโอ้ยบันไดบันไดล่วงฟาดโอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้เอ็ดเจ็บส่วนหนึ่งครับแต่เจฟนี่ ไม่มีที่รองครับ ป้าโอ้โหเจฟโดนขาครับแต่ว่าเอ็ดนี่โดน สีข้างครับ โอ้ยมาดูอาการหน่อยสิทางมวยปล้ำเป็นไงบ้าง ค่าตัวแพงๆ เอาละครับโอ้ฮิว โอ้ย ดูอีกมุมหนึ่งครับ ว้าโอ้ยโอ้ยหัวทิ่มเลย โอ้ย โอ้ยมาขึ้นมาบนเวทีแล้วครับ คานทั้งคู่ ใครจะถึงแชมป์ก่อน ต่อยก่อนเอ็ด เจฟก็เอาคืน เอ็ดก็ต่อยคืนเจฟก็ถีบ เจฟต่อยโอ้ยชนกรรมการ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยกรรมการบอกยืนไม่ดูตาม้าตาเรือเลย เจฟ เอาละครับเจฟขึ้นแล้ว เอาแชมป์ อย่าเพิ่งตื่นมาอย่าเพิ่งตื่นมาเอาเอ็ดก็ขึ้นเหมือนกัน เจฟบอกอะไรวะ จับ Twist of Fate นะครับเอ็ดจะ spear ครับแต่ว่าเจฟนี่ Twist of Fate แก้ไปครับ โอ้เกมนี้มันมาก แมตช์นี้มันมากนะครับ ได้ใจคนดูสุดๆนะครับ นี่ครับป้าบ Twist of Fate Super Twist of Fate ครับ ร่วงเลย เจฟบอกสบายแล้วรอบนี้ โอ้ยแต่ว่าเหนื่อยเหลือเกิน ขาอ่อน ขาอ่อนเอ็ดบอกขาอ่อนก็ไม่ต้องไป อะไรเอ็ดบอกใจเย็นอย่าเพิ่งไป ดึงกางเกงก่อนต่อยแม่งเลย เอาละครับเจฟเจ็บขาครับปีนช้า เอ็ดบอกไม่ได้เจ็บขา เจ็บสี่ข้างเอาเจฟ ถึงแล้วต่อยถึงเหรอ ถึงเหรอถึงเหรอลงไปก่อนดิ เอดคว้าแชมป์เอาเจฟทำอะไร เจฟดึงเอ็ดมา เจฟ ดึงดึงดึงโอ้โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยติดติด ติด ติดจะปีนยังไงเนี่ย จะปีนยังไงโอ๊ยทำอะไรไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจฟขาดีแล้วเจฟหยิบ ได้มาแล้วครับ แชมป์เฮฟวีเวท ในแมตช์นี้ New World Heavyweight Champion นะครับเจฟ ฮาร์ดี้ หากคุณชอบการพากย์มวยปล้ำในช่องนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พบกันใหม่ ครั้งหน้าครับผมนะครับสวัสดีครับ